เขาบอกบราซิลนะครับเตรียมก่อตั้งกองพันทหารเกย์ <laughs> อันนี้ชื่อคล้ายๆหนังไทยคลาสสิกนะกองพันทหารเกณฑ์แต่นี้ของบราซิลเขาอ้างว่านะครับเตรียมจะก่อตั้งกองพันทหารเกย์ก็ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องความหลากหลายทางเพศในกองทัพของแต่ละประเทศเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการพูดถึงกันอย่างมากเลยนะฮะว่าต้องมีการปฏิรูปกองทัพไหมทำให้กองทัพเนี่ยเป็นมิตรกับคนที่มีความหลากหลายทางเพศมากขึ้นหรือเปล่าอย่างอันเนี้ยเป็นเหมือนกันบอกว่าถ้าเกิดปัญหามันแก้ไม่ได้เนี่ยตั้งกองทัพที่มีทหารที่เป็นแต่เกย์เลยดีไหมอันนี้คือเขาแชร์กันนะครับที่แชร์กันเนี่ยมันเป็นเหมือนข่าวเลยนะไม่ใช่ข้อความที่พิมพ์กันเล่นๆนะเป็นเหมือนรายงานจากข่าวเลยนะมีหัวข้อข่าวนะมีภาพประกอบชัดเจนนะครับเนื้อข่าวเนี่ยเขาอ้างจากคอลัมน์การเมืองในเว็บไซต์ข่าว G1 ของบราซิลก็เป็นเว็บไซต์ข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเลยนะครับเขาบอกเนี่ยรายงานบอกว่าบราซิลเตรียมผ่านกฎหมายนะครับเพื่อจัดตั้งหน่วยทหารกองกำลังสนับสนุนที่ทหารเนี่ยมีแต่ผู้มีความหลากหลายทางเพศโดยเฉพาะเลยนะครับ มาแบบนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเนี่ยเป็นตัวอย่างให้เห็นเลยนะว่าการสร้างข่าวปลอมทุกวันเนี่ย มันมีความแนบเนียนมากขึ้นนะอย่างบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะวิธีการเอาแบบโลโก้ของสำนักข่าวมาใส่นะแล้วถ้าเป็นข่าวปลอมอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่เนี่ยมันได้เห็นว่าวิธีการแบบนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ยากแล้วนะฮะ อย่างข่าวตรงนี้ผู้สื่อข่าวที่ทำการ fact check เนี่ยเขาไปตรวจสอบก่อนเลยวิธีตรวจสอบก็คือกฎหมายเนี่ย มันมีจริงไหมเขาไปดูที่เว็บไซต์ของรัฐสภาก็ไม่มีการเสนอร่างกฎหมายตรงนี้มาแต่อย่างใดนะไปดูเว็บไซต์นี้นะครับของ G1 เนี่ยก็ไม่มีข่าวนี้เลยนะครับเขาไปดูก่อนว่าตกลงข่าวนี้มีจริงไหมนะสุดท้ายก็ไม่มีที่ไหนเลย เพราะว่าข่าวนี้นะครับเป็นการเรียกว่าดัดแปลงข่าวปลอมด้วยการเรียกว่าเอา layout นะของสำนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือเนี่ยมาเขียนอะไรก็ได้ลงไปเลยนะเนี่ยมีชื่อนักข่าวก็ปลอมขึ้นมานะครับโลโก้อะไรเนี่ยตัวอักษรอะไรเลียนแบบหมดเลยนะครับให้เหมือนกันเลยนะ ส่วนผู้ชายสองคนเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็ไม่ใช่ AI หรืออะไรเลยนะ เป็นทหารที่เป็นคนรักเพศเดียวกันจริงๆนะครับนี่นะนี่คือนายแบบที่เขาเอามาใช้สร้างข่าวปลอมนะครับ อันนี้เอามาจากไหนนะครับอันนี้เอามาจากหนังสือนะครับที่ชื่อว่า Soldier Don't Cry The Life of Homosexual Couple in the Brazilian Army นะเป็นหนังสือที่บอกเล่าเรื่องราวความรักของเฟอร์นันโด อัลคันทาร่าและลาซี่มารินโยนะครับเป็นคู่รักชายรักชายที่เริ่มสานสัมพันธ์ระหว่างเกณฑ์ทหารในช่วงกลางทศวรรษที่ 2000 นั่นเองนะก็เลยเอารูปของสองคนเนี้ยมาใช้ในการเผยแพร่ข่าวปลอมนั่นเองนะครับคือจะเห็นเลยว่าข่าวปลอมเนี้ยถ้าใครได้รับข่าวนี้จากมือถือเนี่ยโอ้โหแทบว่าอาจจะเชื่อไปเลยนะเพราะว่ารูปแบบของการนำเสนอก็เอาจากเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับบุคคลในภาพเนี่ยก็เป็นคู่รักที่เป็นทหารจริงๆนะครับก็ทำให้ข่าวปลอมทุกวันนี้ เวลาได้รับอะไรมาเนี่ยต้องตรวจสอบเยอะเลยเพราะว่าวิธีในการทำให้น่าเชื่อถือเนี่ยเยอะมากนะครับส่วนเรื่องประเด็นความหลากหลายทางเพศในกองทัพเนี่ยต้องบอกว่าเป็นประเด็นในหลายประเทศเลยนะ อย่างในสหรัฐอเมริกาเขามีการสำรวจความคิดเห็นนะครับเมื่อปี 2015 นะครับเนี่ยรวบรวมความเห็นของเจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐ 16,000 รายเลยนะครับ ซึ่งในแบบสอบถามเนี่ยเขาบอกว่า 6.1% นะครับเป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะหมายถึงว่า 6.1% ในกองทัพสหรัฐเนี่ยเป็นคน LGBT นะครับโดยแยกเป็นเพศชาย 4.2% เพศหญิง 16.6% อันนี้จะเห็นว่าในกองทัพสหรัฐนะครับมีผู้หญิงที่เป็น LGBT เยอะกว่าผู้ชายถึง4เท่าเลยนะฮะ ซะอย่างนั้นเลยนะครับจะเห็นได้ว่าในสหรัฐเนี่ย ในกองทัพเขามีคนที่มีความหลากหลายทางเพศเยอะมากซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับโดยในนี้เป็นกลุ่มคนข้ามเพศอาจจะยังไม่ผ่าตัดแต่ว่าเพศสภาพเขาเปลี่ยนจากเพศเดิมไปแล้วเนี่ย 0.6% ก็ถือว่าไม่น้อยเหมือนกันเริ่มมีเยอะขึ้นนะครับอันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะแตกต่างจากเมืองไทยนะอย่างเมืองไทยเวลาที่มีเกณฑ์ทหารเราจะเห็นว่ามีข่าวนะครับสาวสองที่ไปผ่อนผันการเกณฑ์ทหารนะครับโดยใช้หลักฐานแปลงเพศมาแล้วเนี่ยแพทย์สนามก็จะพิจารณาเป็นจำพวก2ไปนะครับแต่บางคนเนี่ยเอกสารไม่พร้อมอย่างเงี้ยก็ถูกจับให้เกณฑ์ทหารไปก็มีเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องยอมรับว่าหน้าที่ในการปกป้องประเทศชาติเนี่ยในการเป็นทหารเนี่ยจริงๆอาจจะเป็นหน้าที่ของคนทุกคนหรือเปล่านะแต่ปัญหาก็คือการทำให้สภาพแวดล้อมในกองทัพเนี่ยเป็นมิตรต่อคน LGBT มากขึ้นอย่างที่เห็นในสหรัฐเนี่ยเขาก็มีทหารที่เป็นคนมีความหลากหลายทางเพศเยอะเลยนะทั้งคนข้ามเพศคน LGBT มีเยอะนะครับสิ่งสำคัญคือการรณรงค์ทำให้สภาพแวดล้อมในกองทัพเนี่ยเป็นมิตรต่อ LGBT มากขึ้นนะการกลั่นแกล้งการดูหมิ่นอะไรเนี่ยให้มันลดลงเนี่ยจะทำให้การตอบรับของ LGBT เป็นไปอย่างเท่าเทียมในทุกๆสังคมนั่นเองนะครับ